ที่เรา ได้สาธยายเมื่อสักครู่เชื่อว่าหลายคน ไม่เพียงแต่ ได้สาธยายด้วย ปากของตัวเองเป็นครั้งแรกเท่านั้นนะ อาจจะเคยได้ยินเป็นครั้งแรก ด้วยก็ว่าได้ ยิ่ง ได้เข้าใจความหมายนะของบทสวดที่ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ย ก็ยิ่ง น้อยคนใหญ่นะที่ จะเคยได้อ่าน หรือว่า เคยได้สาธยายนะด้วยตัวเอง ปกติเวลาเรา ฟังพระสวดมนต์ ไม่ว่าที่วัดหรือว่านิมนต์มาตามบ้าน เช่นทำบุญบ้าน หรือว่ามีการทำบุญเลี้ยงพระ เราก็มักจะได้ยินพระสวดบทอื่น ซึ่ง ผู้คนก็เชื่อว่า จะทำให้เกิดความสุขความเจริญนะเป็นสิริมงคล ซึ่งที่จริงบทสวดเหล่านั้นก็มีเนื้อหาทำนองนั้นแหละ อย่างที่เมื่อเช้าได้สวดเนี่ยนะ อายุวัฒโกธนวัฒโกยศวัฒโกพลวัฒโก นะ ก็คือขอให้มีความเจริญในอายุนะ ทรัพย์สมบัติ สิริมงคลนะเกียรติยศ หรือว่าที่ก่อนนั้นๆเนี่ยพระสวดเมื่อเช้าเนี่ยนะ พาหุง อันนี้ก็เป็นบทที่ เราได้ยินอยู่บ่อยๆนะเวลาทำบุญเลี้ยงพระที่บ้าน หรือว่าที่วัดก็ตาม คนญาติโยมก็อยากจะให้พระสวดบททำนองนี้แหละ เพราะเชื่อว่าเป็นสิริมงคล แล้วก็มีความหมายในทางที่ทำให้ เกิดความเจริญงอกงาม อย่างเช่นพาหุงเนี่ยนะเป็นเรื่องชัยชนะของพระพุทธเจ้าแปดประการ ชนะตั้งแต่ พรหมมาร ยักษ์ พญานาค นะ ผู้ร้ายฆาตกรช้างนะสารพัด นี่เราก็เชื่อว่าเออได้ฟังชัยชนะพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก็จะเกิด ผลอำนวยให้เราได้ชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงเอาชนะคนที่มุ่งร้ายจองร้างจองผลาญ บทสวดมนต์ที่เราได้ฟังก็มักจะเป็นไปในทำนองนั้นแหละ ซึ่งเรียกรวมๆว่าทำให้เกิดสิริมงคล แล้วก็หวังว่าจะอำนวยให้เกิดความสุขความเจริญ แต่ว่าบท ประเภทที่เรียกว่าที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ยธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยไม่ค่อยได้ยินได้ฟังกันเท่าไหร่หรอก พระท่านก็ไม่ค่อยได้สวดในงาน มงคลนะรวมทั้งงานเอามงคลด้วย แต่มีความหมายดีมากนะ แล้วก็ จะเรียกว่า บรรจุครอบคลุมสิ่งที่เป็นหัวใจพุทธศาสนาเอาไว้ เป็นการแสดงสัจธรรมนะ ของชีวิต แล้วก็หนทางสู่ ความพ้นทุกข์นะ ซึ่งประเสริฐยิ่งกว่า การที่เราประสบ นะความเจริญนะมียศทรัพย์อำนาจ มีอายุยืนยาวเสียอีกนะ เพราะว่ามีสิ่งเหล่านั้นน่ะ ก็ยังต้องทุกข์อยู่ยังหนีความทุกข์ไม่พ้น เพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนั่นไม่ว่าจะเป็นอายุวันนะสุขภาระนะมันก็ ล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยง มีวันหมดนะ มีวันยุติ หมดเมื่อไหร่นะก็ทุกข์นะแต่ว่า สิ่งที่ดีกว่านั้นคือความพ้นทุกข์ ซึ่งหนทางสู่ความพ้นทุกข์นี่แหละก็ พระพุทธเจ้าก็ได้แจกแจงเอาไว้นะในบท สวดหรือพระสูตรบทนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังแล้วเนี่ยนะและพิจารณาตามเนี่ยเป็นสิริมงคลเสียยิ่งกว่า นะได้ฟังพระสวด บทเจริญพุทธมนต์สิกนะ ถ้าเราฟังแล้วไม่ใช่ว่าฟังให้เคลิ้มคล้อยแต่ว่าฟังแล้วเข้าใจความหมาย พระสูตรบทนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นคำสอนที่ปฏิวัติโลกก็ว่าได้นะ เพราะว่าทำให้เกิดมีพระอริยเจ้าเนี่ย นะขึ้นมาในโลกเป็นครั้งแรกแม้ว่าจะมีแค่องค์เดียวนะ ก็คือพระโกณฑัญญะ แต่ว่าก็เป็นต้นแบบนะของคำสอน คำเทศนา ในเวลาต่อมาที่ทำให้มีผู้รู้ธรรมเห็นธรรมเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งนะเข้าถึงความพ้นทุกข์ก็คือเป็นพระอรหันต์หรือเป็นพระอริยเจ้า และเมื่อท่านได้รู้ธรรมแล้วเนี่ยท่านก็เห็น ไม่ได้ต่างไปจากที่ผู้เจ้าได้สาธยายเมื่อสักครู่นะผู้เจ้ารู้อย่างไรเห็นอย่างไร พระอริยเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็รู้เห็นอย่างนั้นแหละ และที่ท่านรู้ท่านเห็นอย่างนั้นอย่างนั้นก็เพราะว่าได้อาศัย นะแบบแผนนะ แห่งการปฏิบัติ ที่ผู้เจ้าได้วางเอาไว้นะในธรรมจักกัปปวัตตนสูตร นะพระอรหันต์ทั้งหลายที่ตามมานะตลอด สองพันหกร้อย ปีเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่มีจุดกำเนิดนะจากคำสอนที่ว่า จึงเรียกว่าเป็นคำสอนที่ปฏิวัติโลกนะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยโลกเนี่ยไม่มี พระอริยเจ้าเลย ถึงแม้ว่าเราจะเชื่อ <coughs> เราจะ <coughs> เราเชื่อว่าในกัปนี้เนี่ยมีพระเจ้า มาแล้วอย่างน้อยสามพระองค์นะ แต่นั่นก็ เป็นการเวลาที่ไกลไม่สามารถจะระบุ วันเดือนปีได้ แต่ที่เรารู้แน่ๆคือว่าในช่วง สองพันหกร้อย ปีเนี่ยมี พระอริยเจ้าเกิดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ก็เพราะมีที่มาที่ไปนะจาก บทสวดบทนี้แหละ คำสอนที่เราคุ้นเคยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปดเนี่ย จุดเริ่มต้น มาจาก คำสอน นะ บทนี้ รวมทั้งเรื่องทางสายกลางนะที่เราคุ้นเคยได้ยินกัน จนเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย ก็มีจุดเริ่มต้นนะจาก คำสอนที่ว่านี้เอง นะจึงเรียกว่าเป็น คำสอนที่บรรจุหัวใจของพุทธศาสนา นะที่ไม่ใช่แค่ รู้ไว้ ลอยๆนะแต่ช่วยทำให้พ้นทุกข์ได้ นะ และทำให้เราได้ประสบกับสิ่งที่มันวิเศษประเสริฐนะกว่า อายุวันนะสุขภละหรือว่าลาภยศสุขสรรเสริญนะซึ่งคนส่วนใหญ่ในโลก ปรารถนาซะอีก อันนี้ที่พระองค์ได้ ตรัสเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยนะ ส่วนหนึ่งนะ เราก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะทุกข์คืออะไร นะเกิดแก่ เจ็บตายก็เป็นทุกข์นะ ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์เนี่ย เป็นต้นเนี่ย อันนี้เราก็รู้อยู่นะสาเหตุแห่งทุกข์หรือสมุทัยคืออะไร เราก็เรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมแล้วนะ นิโรธนะ ได้แก่อะไรนะ อันนี้รวมทั้งมรรคมีองค์แปดคืออะไร ถึงแม้เรายังจำไม่ได้นะแต่เราก็ คุ้นตาอยู่นะตั้งแต่เรียน ประถมมัธยม แต่จริงๆแล้วอริยสัจสี่เนี่ยมี มีมากกว่านั้นนะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าเป็นสัจจญาณเป็นความรู้ที่เรียกว่าแค่หนึ่งในสามของอริยสัจสี่นะ หนึ่งในสามนี่เราสัจจญาณ อีกหนึ่งในสามสำคัญมากคือกิจกิจญาณ ก็คือความรู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับอริยสัจสี่แต่ละข้ออย่างไร นะซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เรียนกันเท่าไหร่ ครูก็ไม่ค่อยได้สอน กล่าวคือนะทุกเนี่ยนะ เราควรเกี่ยวข้องกับมันอย่างไรนะเกี่ยวข้องด้วยการกำหนดรู้ หรือว่ารู้ให้ทั่วถึงนะท่านใช้ว่าปริญญานะ กำหนดรู้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าการเพ่งนะ แต่หมายถึงการรู้ให้ทั่วถึงนะ คำว่าปริญญาเนี่ยนะ นะมันไม่ใช่ปริญญาบัตรนะแต่หมายถึงว่าการรู้ทั่วถึง อันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าทุกเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ต้องละ เอาคนไปเข้าใจทุกเป็นสิ่งที่ต้องละต้องกำจัดไม่ใช่ พุทธเจ้าแต่ว่าทุกเป็นสิ่งที่ต้องรู้ ไอ้สิ่งที่ต้องละนะ กำจัดก็คือสมุทัยต่างหากนะ สมุทัยคือสิ่งที่ต้องกำจัดสิ่งที่ต้องละ นะ และถ้าละแล้วเนี่ยนะ นิโรธก็จะปรากฏขึ้นกับเรา นะ แต่การที่จะละ การที่จะละ สมุทัยได้เนี่ย ต้องอาศัยมรรคมีองค์แปดนะ ไม่ใช่ว่าอยากจะละก็ละได้เลยต้องอาศัยการปฏิบัติก็คือมรรคมีองค์แปด ซึ่งเริ่มด้วยสัมมาทิฏฐินะ ธรรมจักรปวัตตนสูตรเนี่ยนะเป็นคำสอนที่กระตุ้นให้เราลงมือปฏิบัติ นะไม่เหมือนกับบทสวดพุทธมนต์นะบทสวดพุทธมนต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ฟังแล้วเออ ชาวพุทธเราก็เชื่อว่าได้สิริมงคลแล้วเกิดสิริมงคลกับบ้านเรือนนะยิ่งมีการพรมน้ำมนต์เนี่ยก็สบาย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็ให้นี้ให้พระมาทำให้ แล้วก็เกิดสิริมงคลกับเรา ซึ่งคนชอบไงเพราะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แต่ธรรมจักรเนี่ยนะต้องทำนะ ต้องทำนะคือว่าต้องลงมือปฏิบัติลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติอะไรนะก็มรรคมีองค์แปดนั่นแหละ คนส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้ามีคนทำให้เนี่ยชอบแต่ถ้าลงมือทำเองนี่ไม่เอา อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมธรรมจักรเนี่ยไม่ค่อยเราไม่ค่อยได้ยินพระสวดเท่าไหร่นะแล้วก็ไม่ค่อยมีการนิมนต์พระมาสวดตามบ้าน นะเพราะว่าเราอยากจะได้สิริมงคลแต่เราไม่อยากจะสนใจว่าสัจธรรมคืออะไร และจะเข้าถึงสัจธรรมเนี่ยต้องทำอย่างไร อันนี้เนี่ยที่พูดไว้เนี่ยว่ากิจญาณเนี่ยนะ มีสี่ประการคือทุกข์เป็นสิ่งต้องรู้เนี่ย อันนี้มันมีความหมายที่น่าสนใจนะไม่เพียงแต่ ที่พูดไว้เมื่อสักครู่ว่าทุกข์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ต้องละ ทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องรู้เนี่ย มันหมายความว่าเมื่อเราเจอทุกข์แล้วเนี่ยอย่าไปผลักไสมัน อย่าไปผลักไส แต่เราต้องพยายามนะ ศึกษา นะ ศึกษาและเข้าใจ คนเนี่ยพอเจอทุกข์แล้วเนี่ยไม่ชอบ นะถ้าหันหลังถ้าหนีไม่ได้ก็พยายามผลักไสมัน ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเราจะรู้ทุกข์ได้อย่างไรเราจะ เข้าใจทุกข์ได้อย่างไรนะ ทุกข์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวร้ายเสมอไปนะไม่ว่าสิ่งนั้นจะได้แก่ความเจ็บป่วยความพลัดพราก มันมีประโยชน์ถ้าเกี่ยวข้องเป็น ทุกอย่างในโลกเนี่ย ถ้าเราใช้ให้เป็นนะมีประโยชน์ ยาพิษเนี่ยถ้าใช้ให้เป็นมันก็สามารถจะรักษาโรคเช่นมะเร็งได้ นะพวกเคมีบำบัดนี่ก็จะว่าไปมันก็มาจากยาพิษนั่นแหละ ขี้หมาหรือว่ามูลสัตว์เนี่ยนะ ถ้ากองไว้หน้าบ้านมันก็เหม็นแต่ถ้าเราไปวางไว้ในสวนนะมันก็กลายเป็นปุ๋ย ผลไม้ที่เรากินจากประเทศจีนนะแอปเปิลก็ดีองุ่นก็ดีเนี่ย ปุ๋ยมันมาจากไหนนะ เราก็คงรู้นะปุ๋ยมาจากไหนอร่อยนะ เพราะว่าอาศัยปุ๋ยนะก็เป็นมูลคนนี่แหละ ทุกข์ก็เหมือนกันนะทุกข์เนี่ย มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวร้ายเสมอไปนะ ถ้าเราใช้มันให้เป็นนะ มันก็เกิดคุณเกิดประโยชน์ และวิธีใช้ทุกข์ให้เกิดประโยชน์คือว่า ศึกษา หรือว่ารู้ให้ทั่วถึง นั้นครูบาอาจารย์จึงบอกว่าทุกข์เนี่ยนะ นะ มีไว้ให้เห็น แต่ที่เป็นเป็นปัญหาก็เพราะว่าคนเนี่ยไปเป็นทุกข์ซะ คนเข้าไปเป็นทุกข์ ทุกข์ไม่ได้มีไว้เป็นนะทุกข์มีไว้เห็น นะ เช่นเดียวกันปัญหาก็ไม่ได้มีไว้กลุ้มปัญหามีไว้แก้ ถ้าเรา ถ้าปัญหามีปัญหาแล้วเราเอาแต่กลุ้มนะ เราขาดทุน เราถูกปัญหามันกระทำ แต่ถ้าเรา พยายามเอาปัญหาเนี่ย มาพิจารณาเพื่อแก้ เราได้ประโยชน์ เรามีปัญญามากขึ้น เราฉลาดมากขึ้น และถ้าหากว่าเจอปัญหาทำนองนี้อีกหรือปัญหาที่แตกต่างจากนี้เราก็อาจจะ ใช้ปัญญาที่เกิดจากการแก้ปัญหาที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเอามาใช้ นะในการแก้ปัญหาใหม่ๆได้อีกนะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยนะ พอเจอทุกข์แล้วเนี่ย ก็ ทุกข์ซ้ำ นะเช่น อ พอ เจ็บป่วยนะ แทนที่จะป่วยกายก็ป่วยใจด้วย นะเพราะว่าเอาแต่ตีโพยตีพายโวยวายทำไมต้องเป็นฉัน นะ เวลาป่วยกายเนี่ยนะแทนที่จะเห็นความป่วยที่เกิดขึ้นกับกายก็ เข้าไปเป็นผู้ป่วย เข้าไปเป็นผู้เจ็บนะ มันก็เลยเป็นทุกข์ที่ใจไง แทนที่จะป่วยแต่กายก็กลายเป็นว่าป่วยใจซ้ำนะ ป่วยเรียกว่าเบิ้ลเลยนะ เวลาพลัดพรากเช่นเงินหายนะ แทนที่จะหายแต่เงินนะ ก็กลายเป็นว่า ใจก็ทุกข์ ไม่ใช่แค่เสียเงินแต่ใจก็เสียความสุขก็เสียเพราะเอาแต่คิดวิตกเอาแต่คิดเสียอกเสียใจอะไรอาวรณ์ บางคนเนี่ยเสียใจจน ร่างกายผายผอมบางคนก็ไม่ยอมกินไม่ยอมนอน หรือว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็กลายเป็นว่าไม่ได้แค่เสียใจอย่างเดียวสุขภาพก็เสีย จะทำงานก็ทำไม่ได้ ถึงแม้ว่าไม่ป่วยแต่ว่าไม่มีกระจิตกระใจทำเสียงานอีก และพออารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ พออารมณ์ไม่ดีนะ ก็โวยวายใส่เพื่อน ทะเลาะกับเพื่อนเสียเพื่อนอีกนะอันนี้ก็ได้พูดไปแล้วยกตัวอย่างไปเมื่อวานเนี่ย คนเราเนี่ยพอเกี่ยวข้องกับทุกข์ไม่เป็นนะ มันมักจะลงเอยด้วยการซ้ำเติมตัวเอง แทนที่จะป่วยกายก็ป่วยใจด้วย นะแทนที่จะเสียแต่เงินก็ เสียสุขภาพจิตเสียสุขภาพกายเสียงานเสียเพื่อน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ทุกข์ให้เป็นเนี่ยนะ เราจะได้ประโยชน์มาก ความเจ็บความป่วยก็สอนธรรมให้กับเราได้ สอนเรื่องความไม่เที่ยงของสังขาร เตือนให้เราตระหนักนะถึงความไม่จีรังนะของสังขาร นะช่วยทำให้เราไม่ประมาทกับชีวิต นะเรียกว่าเข้ามาสอนธรรมให้กับเราเช่นเดียวกันนะเวลา พลัดพรากจาก คนรักหรือว่าของรักเช่นทรัพย์สินเงินทอง เออมันก็มาเตือนให้เราไม่ประมาทนะมันมาเตือนให้เราเนี่ยรู้จักระมัดระวังนะ เวลาจะวางของวางกระเป๋าก็ ให้มีสติอยู่กับการวางไม่ใช่วางแล้ว คนหยิบไปนะอันนี้เพราะความประมาทความเผลอเลอ หรือมิฉะนั้นก็สอนเราว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเลย ทุกอย่างที่เรามีเนี่ยมันอยู่กับเราเพียงชั่วคราวแล้วมันก็ไป ถ้า ไม่หายไปกับ น้ำ หรือไฟก็มีคนเอาไป หรือมิฉะนั้นมันก็เสื่อมสภาพไปนะตามธรรมดาของมัน นี่ถ้าเราพิจารณาแบบนี้เนี่ยเราได้ประโยชน์ อย่างที่บอกไว้เมื่อวานว่า คนเราเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นกับเราทุกขณะทุกขณะเนี่ยมันมีทางแยก นะ แยกไปสู่ทุกข์หรือว่าสู่ความไม่ทุกข์ เวลาเจ็บป่วย มันก็มีทางแยกว่า เราจะทุกข์หรือว่าเราจะไม่ทุกข์ และมันอยู่ที่การเลือกของเรา เวลาเงินหายถูกโกง นะ เราสามารถจะทุกข์ก็ได้ไม่ทุกข์ก็ได้ อยู่ที่การเลือกของเรา ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นปุ๊บเราต้องทุกข์นะ คนไปเข้าใจอย่างนั้นนะ ที่วัดเนี่ยเวลา เช้าๆเนี่ย พอตีระฆังบิณฑบาตเนี่ย นะหมามันจะร้องหมามันจะโหยหวน ถ้าตีทีมันก็จะร้องถี่ถ้าตีห่างมันก็จะร้องห่าง นะหลายคน เห็นแล้วก็หัวเราะนะ แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าเออ หมาพวกนี้นี่มัน เป็นทาสของเสียงระฆังนะ ระฆังเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวบงการ สั่งให้มันหอนสั่งให้มันเห่า นะ แต่ที่จริงถ้าเรามองดูดีๆเนี่ยบางครั้งบางครั้งคนเราก็เป็นอย่างนั้นนะ พอได้ยินเสียงด่าปุ๊บเนี่ยเราด่ากลับเลย ใช่ไหม ถึงแม้ไม่ด่ากลับด้วยวาจาก็ด่าอยู่ในใจ คล้ายๆกับว่า มันเป็นปฏิกิริยาทันทีทั้งคล้ายกับว่าเราถูกกระตุ้น นะถูกบังคับให้ทำอย่างนั้น แต่ที่จริงคนเราเนี่ยนะ มันไม่ใช่ จะมีปฏิกิริยาตอบโต้นะแบบหมาเสมอไป เราเลือกได้ นะเช่น มีคนด่าเรานะเราเลือกได้ว่าจะด่ากลับหรือว่าเราเลือกได้ว่าเราจะเฉยๆไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร เจออะไรไม่สำคัญเท่ากับว่าใจเราเป็นอย่างไร เจออะไรเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับใจเราเป็นอย่างไร ถ้าใจเราฝึกไว้ดีเนี่ยนะ เจอ เสียงด่านะใจเราเป็นปกติก็ได้ นะไม่ใช่ว่า พอถูกด่าปุ๊บเราด่ากลับ หรือว่าพอ พอของหายปุ๊บเนี่ยเสียใจปั๊บเลยนะ มนุษย์เราเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ เพราะสิ่งที่เรามนุษย์เรามีคือใจและใจนี่เป็นสิ่งที่ฝึกได้ ถูกด่าเฉยๆก็ได้ มีเพื่อนคนหนึ่งนะบางคนอาจจะรู้จักนะชื่อ โจรจันไดนะโจรจันไดเดี๋ยวนี้ก็ เป็นเป็นไอดอลนะของคนรุ่นใหม่นะที่อยากจะกลับคืนสู่ธรรมชาติ เพราะว่าเขาเนี่ย ทำเกษตรทำเกษตรนะ แบบเรียกว่าอิงอาศัยธรรมชาติแล้วคนก็ไปเรียนกับเขาเยอะฝรั่งก็มาก เขาเล่าว่าสมัยที่เขายังหนุ่มเนี่ยเขาอยากจะรวยเหมือนคนทั่วไป นะก็เลยไป แสวงโชคที่กรุงเทพความรู้ก็ไม่มีมาก เขาเป็นคนอีสานความรู้ก็น้อย ถึงแม้เรียนจบปริญญาก็ตามนะ คราวหนึ่งเขา ไปเป็นลูกจ้าง โรงแรมแห่งหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าเนี่ย เขาได้เจ้านายคนหนึ่งเป็นผู้หญิงซึ่งเขาไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อน คือ เอ อาร์ อะไรก็ด่าด่าด่านะ และยิ่งมีลูกน้องที่ ไม่ค่อยประสีภาษาก็ยิ่งได้ทีคมใหญ่เลย มีคราวหนึ่ง แม่บ้านคนนี้ก็สั่งให้เขาเนี่ยไป ไปขัดลูกลูกบิด นะในห้อง ในห้องพักของแขก ก็ให้บรัสโซไปขัด แล้วก็ยืนคุมอยู่ ก็ขัดอย่างตั้งใจจนกระทั่งมัน ลูกบิดเนี่ยมันวาวเลยนะ จู่ๆ เอ็ม ดี ผู้จัดการก็มาพอเห็นก็ว่าโจรเลยว่า เอาบรัสโซขัดลูกบิดอย่างเงี้ยมันขัดไม่ได้เพราะว่าลูกบิดมันละมันเป็นมันไม่ใช่ทองเหลืองเนี่ย ราคาแพงด้วย แม่บ้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะแทนที่จะ แทนที่จะ ปกป้องนะโจรเพราะว่าตัวเองเป็นคนสั่งให้โจรทำกลับซ้ำเติมโจรเลย บอกว่าเธอนี่มันทำไมทำอย่างนี้โง่เหลือเกิน นะ ทำอย่างนี้ได้ยังไงนะใครให้ทำเนี่ยซ้ำเติมนะ ถ้าเราเป็นโจรเราเราจะรู้สึกไงนะคงจะฉุนคงจะโกรธนะ บอกว่าโจรเนี่ยจู่ๆเขาก็ยิ้มนะแล้วก็พนมมือ แล้วก็บอกว่าขอโทษครับ ขอบคุณครับ แล้วก็นับแต่นั้นมานะเวลาแม่บ้านด่าเขาทีไรเนี่ยเขาก็จะพนมมือไหว้ ยิ้มแล้วก็บอกขอบคุณครับขอโทษครับ จนไปถึงเป็นที่ล่ำลือกันในหมู่พนักงานโรงแรม บางคนก็หาว่าไอ้โจรนี่มันโง่ นะ ถูกเขาด่าแล้วดันยิ้มบางคนก็หาว่าไอ้โจรมันบ้า นะ มีที่ไหนถูกด่าแล้วยิ้มนะแถมขอบคุณอีก หนึ่งเดือนผ่านไปนะแม่บ้านเนี่ยสงสัยเหลือเกินทำไมโจรเนี่ย แม่ได้เรียกมาเรียกมาว่าเนี่ยฉันสงสัยเหลือเกินนะเวลาฉันว่าเธอฉันด่าเธอทำไมเธอยิ้มทำไมเธอพนมมือไหว้ฉัน และแถมยังขอบคุณฉันอีกนะ โจรก็บอกว่า เวลาผมทำอะไรแล้วแม่บ้านด่าเนี่ยนะบางทีผมก็รู้ว่าผมไม่ผิดนะแต่ว่าแม่บ้านเนี่ยก็ มันเป็นธรรมดาของแม่บ้านชอบทำอย่างนั้นผมก็ไม่ว่าอะไร แต่ว่าที่ขอบคุณแม่บ้านก็เพราะว่าเวลาแม่บ้านด่าผมเนี่ยมาทำให้ผมกลับมาดูใจตัวเอง แล้วก็พยายามดูใจไม่ให้ทุกข์ ก็เลยขอบคุณนะขอบคุณแม่บ้านนะ ที่ช่วยให้ผมเนี่ยได้กลับมาดูแลจิตใจของผม บอกว่านับแต่นั้นมาเนี่ยแม่บ้านนี่เลิกด่าโจรอีกเลยนะ คงแพ้ใจนะ คงแพ้ใจหรือว่านับถือน้ำใจของโจร ส่วนโจรเองหลังจากนั้นเนี่ยนะเขาก็เวลาเขามีใครด่าเขาเวลามีใครว่าเขา เขาก็ยิ้มแล้วถ้าเขาพนมมือได้เขาก็จะพนม นะ อันนี้เห็นเลยนะว่าคนเรานี่ไม่ใช่ว่า พอถูกด่าปุ๊บเนี่ยนะ มันจะด่ากลับนะเหมือนหมาที่หอนนะเวลาได้ยินเสียงระฆัง คนเราเนี่ยเลือกได้ นะว่า เราจะทุกข์หรือไม่ทุกข์ ที่ด่ากลับเพราะทุกข์นะ แต่ว่าถ้า เราเลือกได้ว่าเราจะไม่ทุกข์ก็ได้นะ ไม่ทุกข์เพราะเห็นว่าเออคำด่าก็มีประโยชน์นะเออช่วยสอนใจเราช่วยฝึกใจเรา ทำให้เราเข้มแข็ง อันนี้ก็เรียกว่าใช้ทุกข์ให้เป็นประโยชน์ คนเราเนี่ยนะเจออะไรไม่สำคัญนะเท่ากับว่าใจเราเป็นอย่างไร และเป็นเพราะใจที่ฝึกไว้ดีเนี่ยนะเราจึงสามารถที่จะเลือกไม่ทุกข์ได้ นะไม่ว่า จะเป็นการเจอคำด่าเจอความพลัดพราก นะเจอคนโกง นะเจอความเจ็บป่วย เราก็ สามารถที่จะ ไม่ทุกข์ได้ ถ้าคนไปเข้าใจว่า เราจะทุกข์ก็ต่อเมื่อต้องเจอสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเจอสิ่งดีๆเราจึงจะไม่ทุกข์นะ อันนี้ไม่ใช่เลยนะเพราะว่า คนที่เจอสิ่งดีๆแต่ทุกข์ก็ได้นะถ้าหากว่าใจวางไว้ไม่เป็น หลายคนบอกว่าเนี่ยเวลาทำบุญก็จะอธิษฐานว่า ขอให้เจอคำว่าไม่ ขอให้ ไม่เจอคำว่าไม่มี นะขอให้เจอแต่คำว่ามี นะ อาตมาเคยได้ยินหลายคนเนี่ยนะอธิษฐานแบบนั้น ชีวิตนี้เนี่ยขอให้เจอนะแต่คำว่ามี นะ คำว่าไม่มีอย่าให้ได้เจอ แต่เราแน่ใจได้ไงว่าแม้เราจะ เจอแต่คำว่ามีเราจะไม่ทุกข์ เพราะถึงแม้ว่าเจอคำว่ามีแต่เราอยากจะมีมากกว่าเนี่ยทุกข์ไหม มีอ่ะ ได้อ่ะ นะได้ร้อยนะ แต่ถ้าต้องการห้าร้อยเนี่ยมันทุกข์ไหม ได้ล้านน่ะแต่ว่าอยากได้ห้าล้านเนี่ยมันทุกข์ไหมมันก็ทุกข์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนเราจะสุขหรือทุกข์มันมีที่ว่าเจออะไร แต่มันอยู่ที่ว่าใจเราเป็นอย่างไร ให้เวลาเราเวลาเรา ทำอะไรก็ตามเนี่ยอย่า อย่ามัวแต่ปรารถนาว่าขอให้ได้เจอสิ่งดีๆ ขอให้อย่าได้เจอสิ่งที่ไม่ดีเลย อย่าไปห่วงตรงนั้นเลยนะห่วงตรงที่ใจเราดีกว่า จะเจออะไรก็ตามเนี่ยขอให้ใจเราดีไว้ก่อนขอให้ใจเราฉลาดไว้ก่อน แม้แม้เจอสิ่งที่ทุกข์นะเจอความพลัดพรากเราก็ยังเป็นสุขได้ เพราะว่า สุขหรือทุกข์เป็นสิ่งที่เราเลือกได้นะ ที่จริงแล้วเนี่ย ไอ้การที่ใจเราจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่ เราทำได้ง่ายกว่า ไอ้การจะเจอแต่สิ่งดีๆเนี่ยในความเป็นจริงมันยากนะเพราะว่า ชีวิตของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งต่างๆนอกตัวเราได้ว่าขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้เจอแต่คนที่ดีขอให้เจอแต่คนที่รู้ใจเราขอให้เจอแต่เจ้านายที่น่ารักขอให้เจอแต่เพื่อนร่วมงานที่ เอื้อเฟื้อเกื้อกูล ขอให้ไปไปที่ไหนขอให้เจอแต่ทางสะดวกรถไม่ติด เราไม่สามารถจะควบคุมให้ทุกอย่างที่เราเจอเนี่ย นะมันล้วนแต่เป็นของดีๆได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือฝึกใจเราให้ดีฝึกใจเราให้ฉลาด จริงอยู่ใจไม่ใช่เป็นตัวตนของเรานะ ใจไม่ใช่ของเรานะมันเป็นอนัตตาแต่ว่า เราสั่งมันไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเราฝึกได้ เดี๋ยวว่าแต่อะไรเลยเนี่ยหมาเนี่ยมันยังฝึกได้เลย หมาบางหมาถ้าเราฝึกดีๆนะมันได้เสียงระฆังมันก็ไม่เห่า มันไม่เห่า คนเราถ้าฝึกดีๆเนี่ยถูกด่าไปใจก็สงบได้ ก็ขนาดหมายังฝึกได้เลยทำไมใจเราเนี่ยจะฝึกให้มันดีไม่ได้ จะฝึกให้ฉลาดไม่ได้ จะฝึกให้เป็นปกตินะในยามที่เจอความพลัดพรากสูญเสียเจอ สิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจเนี่ย ใจเราฝึกได้ แล้วควรจะฝึกด้วยเพราะว่าเราไปคาดหวังให้ เราเจอแต่สิ่งดีๆเนี่ยมันเป็นความ ความเพ้อฝันนะ แม้จะมีอำนาจวาสนายิ่งใหญ่แค่ไหนนะมันก็ต้องเจอความผิดหวังเป็นธรรมดา นะแต่ว่า ถ้าใจเราดีเสร็จแล้วใจเราฉลาดเสร็จแล้วใจเราเป็นกุศลเสร็จแล้วเนี่ย เจอสิ่งที่แย่นะ เราก็ไม่ทุกข์ได้ อันนี้มันเป็นอิสรภาพนะที่ ที่คนมักจะมองข้าม คนไปคิดว่า เราจะสุขหรือทุกข์เนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมนะถ้าเสียงดังนะใจฉันไม่สงบ นะถ้าเจอคนไม่น่ารักฉันจะมีความสุขได้อย่างไร ถ้ารอบตัวไม่มีคนรู้ใจเนี่ยนะฉันจะมีความสุขได้หรือ แต่คำสอนพระเจ้าบอกเราว่าเรามีอิสระ เราไม่เราไม่จำเป็นจะต้องตกเป็นเบี้ยล่างของสิ่งแวดล้อมหรือว่าเป็นทาสของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรแต่ว่าใจเราเป็นอิสระคือไม่ทุกข์ก็ได้ เพราะนั้นเนี่ยอยากจะฝากพวกเราว่าเนี่ย เจออะไรเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าใจเราเป็นอย่างไรนะ เจอสิ่งแย่แต่ใจดีใจปกติ เราก็ไม่ทุกข์ได้เหมือนกัน คำนี้พูดกันเท่านี้